เดียวตัดแย่งกันเนาะ ไอ้ เที่ยงบัวมาตัด
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ มาเบิ่งเขาล่มครับ ตอนนี้จะ งานนี้จะเป็นข้าวล้มนะครับ ล้มระเนระนาดนะครับ จะเกี่ยวยากครับจะสโลว์ ค่อยๆเกี่ยว ตอนนี้ท่านกำลังรับชมนะครับ เจ้าคูโบต้า DC 70 Cabin นะครับรถของทีมงาน YouTube จาตุรงค์การเกษตร นะครับ เกี่ยว อยู่บ้านท่องนะครับอำเภอโนนสะอาดนะครับตำบลโนนศรีจังหวัดอุดร เกี่ยวอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี่ก็จะเป็นคิวของรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวก็เป็นของเราเนี่ยแหละครับไม่ได้ไปถ่ายที่ไหน นะครับก็มีบางคลิปที่เราไปเจอ ไร่ข้างเคียงหรือเจ้าอื่นเราก็ถ่ายไม่ดูนะครับ ว่ามันสิคือต้องสิแค่นเนี่ยแหละพี่น้อง เกี่ยวเข้าล้มครับ บ่ายแก่ๆจะจบแล้วล่ะครับ วันนี้ ข้าวที่เกี่ยวเนี่ยนะครับเป็นข้าวกอขอนะครับกอขอ15เป็นข้าวเจ้านะครับ ค่อยๆเก็บมาครับ เกี่ยวเร็วไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะสำลักครับ เกลียวก็จะค่อยๆทำหน้าที่ดูดข้าวเข้าไปครับแต่เกลียวที่เป็นเกลียวใหญ่ๆนั่นนะครับ ใบมีด ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ตัด นะครับ ลูก เนี่ยนะครับตัว ที่ เขาเรียกอะไรตัวดึงข้าวเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะโดนกับใบมีดตัดหลักการมันนะครับ ตัวลูกกลิ้งใหญ่ๆนั่นก็จะหมุนข้าวเข้าไปนะครับ ไปปั่นอยู่ข้างในถังมันนั่นแหละ จะจบแล้วครับ เกี่ยวแบบนี้จะประหยัดน้ำมันครับเพราะว่าไม่ได้เร่งรถนะครับ ปล่อยเขาไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาไม่ได้เฝ้าครับไม่ได้เฝ้ากับงานไปไหนหรอกเพราะว่ามันก็มีงาน รับนัดไว้ทุกวันแล้วล่ะครับมันมีนัด อาศัยว่าเราเกี่ยวเช้าขึ้นนะครับ9 โมงไปต้นไปถึงจะเริ่มเกี่ยว ถ้าเกี่ยวเช้ากว่านั้นมันก็ น้ำหมอกที่มันโดน ข้าวมันจะเหนียวครับ ต้นเขามันจะเหนียวตึงเลยแหละ ต้องให้แดดมันออกกัน เก็บข้าวล้มให้หมดครับ สรุปมันก็คือเกี่ยวได้นั่นแหละ เก็บให้หมดครับสุดท้ายแล้ว จะได้เป่าฝุ่นอยู่ได้พี่น้องให้เป่าฟองมันอยู่ได้ เสร็จงาน นะครับก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ จนง่วงครับ ทั้งที่ขับกับขับยังซีซ่าอะไรก็ง่วง <laughs> แต่ว่าเราก็ขับแบบถนอมรถนะครับก็ให้ดูว่ามันจะต้องใช้งานอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับ ให้ไม่จัก10 ปีเพื่อสิคุ้มค่าเงินล้านเนาะพี่น้องที่มันลงไปเนาะ เบิ้งนะครับก็ดูครับก็สังเกตแง่งเบิ้งซองเอา นะครับว่าการที่จะมาทำธุรกิจรถเกี่ยวเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ปัจจัยเรื่องคนขับเรื่องอะไรนะครับ เรื่องอะไรการสำรองเงินซื้อนะครับ เรื่องน้ำมันนะครับค่าใช้จ่ายที่ต้องสำรองมีนะครับ ไว้สำรองจ่าย นะครับ มันไม่ใช่แค่ภาพแค่ว่าอยากจะเกี่ยวแต่ว่าเราต้องดูว่าเบื้องหลังมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับ ก็จะพยายามถ่ายทอดออกมาให้ท่านได้ รับทราบนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งภาพไปดูอย่างสวยๆนะครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ ขอบคุณที่ติดตาม ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับอย่างต่อเนื่องนะครับ